ตำรวจเขาบอกโทรไปบอก
นี่
กับตำรวจเยอะแล้วนะ
นี่ นี่เธอรู้ไหมเป็นของของคุณหมอเนี่ยเธอมาลื้อเอาอะไร
ไม่ได้รื้ออะไรเลยนี่นั่งเฉยๆเนี่ย
โอ้โหตื่นมาตี 5นี่อะไรวะวุ่นวายไปทั่ว นี่มันกระเป๋ายาเขาไม่ใช่กระเป๋าตังค์เธอ
โอ้โห
ตื่นมาหากระเป๋าตังค์เอามาจากบ้านหรือเปล่า โอ้โหทำไมทำไม่
เราจะไปทิ้งไว้ที่ไหนหรือยังไงล่ะ
เธอไปทำให้ใส่อย่างนี้ได้ไงมันมือของเขาได้ไง
ไม่ได้รื้อเลยเนี่ย จริงนะพระสงฆ์พูดกับตำรวจแล้ว
เขาวางอะไรไม่ได้เลยลื้อเข้าไปหมดเลยจะกินเหรอทิชชู่เนี่ยจะกินได้ไงเห็นกรอบแกรบกรอบแกรบเนี่ยจะกินทิชชู่เขาหรือไง
เฮ้ยพูดอย่างนี้นะเจ๊จุกเจ้าวัฒนาคุยกับตำรวจแล้ว ตำรวจถือปืนกันเป็นเสียงเดียวเลยหลายคนเลย
เหมือนกะเหรี่ยงตกดอยไงไม่รู้เนี่ย
นี่มาว่าเราอย่างนี้นะพระสงฆ์ก็รู้เรื่องนะ
ถามจริง คุณมาจากดอยไหน ดอยไหน
ไม่ต้องถามอย่างนี้นะตำรวจก็พูดกันเลยกับพี่โนด
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยตั้งแต่
ถือปืนกันเต็มเลย
ตี 5นะเนี่ย
เออรู้เนี่ย
เราเงียบเฉยนะมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะพระสงฆ์บอกจะเทศในวัด
เอออะไรนี่
พระสงฆ์ก็รู้เรื่องเราหมดเลยบ้านเรา
วางอะไรไม่ได้ลื้อคนเข้าไปทั่วเลย
รองเท้าไปรองเท้าทำงานใส่รองเท้าทำงาน
เออไปเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่เท้าใส่ชุดเสร็จแล้วใส่เท้าเลยเตรียมรองเท้าด้วย ใส่รองเท้า ใส่แล้ว
รองเท้าเด็กนี่
ไม่ใช่ของเจ๊นั่นแหละ
โอ้ย
รองเท้าเธอเดี๋ยวก็ต้องใส่ไปงานเนี่ย
จะใส่ได้ยังไงล่ะมึงบัญชาการนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงเลยนะตำรวจพี่โนดน่ะมากันเยอะเลย
วัดไซส์มาแล้ว
เออวัดซ้ายเรียบร้อยแล้วสวมดูก่อนสิ
ไม่เจ๊
พูดว่า
ถ้าเจ๊ใส่ไม่ได้เจ๊ก็เอามีดปาดตีนออกให้มันพอดีรองเท้า
เออ
มึงพูดอย่างนี้นะพระสงฆ์ก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวเหอะจะจัดการ
ลองสวมดูก่อน
คนบ้านตายอีกนะ
สวมดูก่อนนี่รองเท้าอ่ะเออเขาจัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
ชีวิตจริงไม่ใช่แบบนี้เลยนะ
ถ้าเธอไม่ใส่เธอเดินตีนเปล่าไปนะเตรียมรองเท้าไว้เธอแล้ว
โอ้ยพูดอย่างนี้นะตำรวจเพื่อนพี่โนดบ้านใต้เนี่ยที่นั่งกันอยู่นี่จะถือปืนยิงกันน่ะ
ไหนอะใครเข้ามา
เฮ้
มี4 ตี 5ใครมา
เขาไม่ได้มาตอนนี้แล้วก็ทั่วไปแหละ
นี่ ถ้าใส่บูทไม่ได้ก็ใส่แตะไป
ถ้าใส่รองเท้าคู่นี้ไม่ได้ฉันให้เธอเลือกสองคู่เนี้ยระหว่างคู่นี้กับคู่นี้เอาเธอเลือกเอาคู่ไหน อ่ะ
อย่างนี้นะเจ๊จุกเจ้าวัฒนานะคุยกับตำรวจเยอะเลย
ฉันให้เธอเลือกสองคู่เนี้ยเอาเธ
ชีวิตจริงกูไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
เบา
อเลือก
ตำรวจพูดกันเยอะเลย กูไม่เลือกหรอกนะมึงทำอย่างนี้นะกูไม่ใช่ชีวิตกูอย่างนี้เลยนะ
ใส่ให้เลือกเธอเลือก
ตำรวจเพื่อนพี่โนดเขาพูดกันเลยนะจะแอบยิงเนี่ยโดยอัตโนมัติเลยนะ
สองคู่ เลือกสองคู่จะเอาคู่ไหนมีแค่สองคู่นี้แหละไม่มีแล้ว
เอาคู่ไหน
เฮ้ยเรามาบัญชาชีวิตเราทำไมเนี่ย
เอาเจ๊ไม่มีรองเท้าใส่นะ
อันไม่สาใจเธอเดินตีนเปล่าไปนะจะบอกให้นะ
โอ้ยพูดอย่างนี้เนอะ
อ้าวงั้นเดินตีเปล่า
พระสงฆ์ที่วัดพูดกันเลย
เดินตีนเปล่าไปจบ
ไม่ลอง
แค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านรัตนานะผมเขาจะยิงกันหมดแล้วเนี่ย
งั้น นี่ลองให้เขาลองใส่เท้าแตะได้ป่ะลอง
เออลองนี่รองเท้าแตะที่ยื่นขาออกมา
ลื้อขามาก่อนเจ๊
โอ้ยอย่ามาจับตัวกูอย่างนี้นะใส่ลุงกับจิ๊ดนะแฟนตำรวจ
ยื่นขาออกมาต้องใส่รองเท้า
เดี๋ยวเถอะ
เออ
เออจะไปงานจะไป
มึงทำอย่างนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านกูเลย
ยื่นขาออกมา
ลองก่อนลองก่อน
ลองดูก่อนอย่ามาพูดมากเออ
ใส่ถูกเบอร์เปล่า
มึงก็อย่าพูดมากนะตำรวจจะมายิงพวกมึงเนี่ยก็บอกกัน
ก็ลองดูก่อนสิเออคนยังไม่ลองไม่ลองอะไร
เออ
เฮ้ย
โอ้พอดีนะเจ๊พอดีเลย
เออพอดีว่ะคู่นี้พอดีคู่นี้ไม่ได้เรื่อง
มึงพูดอย่างนี้นะพี่โนตพาคนไปยิงมึงอ่ะ
คู่นี้ใหญ่ไป
ใหญ่
ใหญ่ไป
คู่นี้ใหญ่ไปเอาคู่นี้
พอดีเจ๊
คู่นี้ใส่กำลังพอดี
ไม่พอดีแล้วกูโอ้โห กูนะกูเป็นพยาบาลนะตำรวจจะมากันเยอะเลยนะเพื่อนพี่โนดพูดกันอย่างนี้เลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับใส่รองเท้าพยาบาลอ่ะพยาบาลเดินตีน
เฮ้ย
เหมือนลุงต้อย
เปล่าไง ไม่ลุงต้อย
มึงพูดกันอย่างนี้นะพระสงฆ์บอกจะเทศในวัดเนี่ย
พอตัดผมเสร็จ FC บอกลุงต้อยเลย
เอาเจ๊จะไปแล้วใส่รองเท้าซะเดี๋ยวเหยียบหนาม
เร็วๆเดี๋ยวเหยียบหงเหยียบหินโอ้สับสับสับ
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาก็จะมากันแล้ว
เร็วเข้า
พี่ศักนินด้วยนะคนโตเนี่ย
เตรียมให้เรียบร้อยเลยเออใช่ข้างนอกอากาศเย็นใช่ป่ะพี่นุ้ย
อืม
หนาวหนาว
หนาวมันต้องใส่นี่เพราะมันเป็นชุดของเขามัน
โอ้ย มาแต่ง
เฉยๆสิมันเป็นชุด
นี่นะเดี๋ยวตำรวจจับกันเลยนะพระสงฆ์พูดกับเราอย่างนี้เลย
มันเป็นชุดอยู่แล้ว
มาแต่งให้รัตนาอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ข้างนอก
ใช่
จะแก้
มึงไงเดี๋ยวตำรวจมาจับเยอะเลย
เดี๋ยวจะแก้ผ้าเดินหรือไง
กูไม่แก่แล้วมึงพูดอย่างนี้นะเจ๊จุกเจ๊วัฒนาดันในมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุง
ใส่ เตรียมใส่รองเท้า
พระสงฆ์พูดอย่างนี้เลยนะ
รองเท้าเจ๊ลองดิ
เดี๋ยวจะไปแล้วเตรียมใส่รองเท้าเลย
คนบ้านใต้ก็พูดกันหมดเลยนะ
ลองรองเท้าก่อน
ถือปืนกันเต็มเลยเพื่อนพี่โนด
เตรียมใส่รองเท้าเลยจะไปแล้ว
รองเท้าอย่างนี้ใส่ได้ที่ไหนล่ะ
โอ้โหวัดมาพอดีเจ๊จะไม่ใส่ไม่ได้ล่ะ
คู่นี้มันใหญ่เอาคู่นี้มันเล็กๆกำลังดี
ไอ้ใส่รองเท้าแตะไป
โว้ย ชิบหาย
ใส่รองเท้าไป
โว้ย
มูฟมาเลย
พูดเบาๆสิ
มึงไม่ใช่กูไม่ใช่ชีวิตจริงอย่างนี้เลยนะพระสงฆ์เขาพูดกับตำรวจเยอะเลย
เตรียมรองเท้า เนี่ยใส่รองเท้าหนีบไปก็ได้อ้าว
ไม่หนีบเลยนะ โอ้ยเจ๊จุก
มันต้องหนีบสิไม่หนีบแล้วเธอจะเดินยังไงรองเท้าไม่มีอ่ะ
เฮ้ยกูรองเท้าอื่นมีนะมึงไม่ใช่ชีวิตอย่างนี้เลยนะ ตำรวจพูดกันเยอะเลยนะจะแอบยิงกันเนี่ย
ฉันเตรียมมาให้เธอแล้ว จากเพชรบุรีแล้วเนี่ย ใส่รองเท้าอย่าเรื่องมาก
โอ้ยชีวิตเราไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวเรื่องมาก
เจ๊แล้วเอาจะไปไหนคะเนี่ย หนูจะไปตลาดเจ๊ไปกับหนูไหม จะไปตลาดแล้ว
เจ๊ไม่สบายใจนะเจ๊จุกเจ๊วัฒนาดีก็บังเกิดแล้วพระสงฆ์บอก
เกิดอะไรขึ้นกับเจ๊
ถ้าไม่สบายใจนะกั้นหายใจตายเลยปะป้า
นะน้องดูเขาพูดนะ
กั้นหายใจตายไปเลยปะ
มึงอะไรจะตายนะ พี่โนพี่ดนัยพี่ศักนินนะพูดกับตำรวจไปเยอะเลย
โอ้โหเขาจะไปงานกันแล้วมาพกปืนบ้าหรือเปล่า
ตายตาย
เขาห้ามพกปืนโอ้โหนี่
กูพกที่ไหนล่ะ
เนี่ยไม่การเอาไว้ข้างตัวอีกนะ
เอ๊ะพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวเหอะชีวิตจริงนะคนบ้านตายเขาพูดเลยนะจะใช้ปืนยิงกันนะ
มีการเหน็บปืนแหมจะทำตัวนะทำท่าจะไปเอาปืนไป
น้องดูเขาพูดนะ
โอ้โห ทำไมนิสัยอย่างนี้ มันถอนหายใจ
เดี๋ยวเหอะนะชีวิตจริงเรานะพระสงฆ์เขารู้เรื่องหมด
เอาเมื่อคื
ศักนินรัตดาวาสนาดานัยมโนดเขาพูดให้ตำรวจฟังหมด
นคุณเอาเขาไปนอนด้วยที่ห้องเขาฉี่รถที่นอนไหม
เฮ้ยน้องจ๋าดูเจ๊ไม่เคยมักง่ายกันนะ
ไม่ฉี่ใช่เมื่อคืนอ่ะ
ใส่ร้ายอ่ะ
แล้วเขา
เดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิดขึ้นนะพระสงฆ์เขาทำพิธีแล้ว
อึไหม ไม่อึเหรอ
อืม
เขาเสกให้เขาสวดให้เลย
แล้วเมื่อคืนเขาปลุกคุณกี่ครั้ง6 ครั้ง โอ้โหให้นอนห้องแอร์หน่อยแล้วโอ้โห
โอ้ยไอ้ปากไอ้ปาก เจ๊จุกเจ้าวาสนาก็จะบังเกิดแล้วพระสงฆ์บอก
สะกิด สะกิดไปหกครั้ง
ฮะ
หกครั้ง
6 ครั้ง
มึงไงเดี๋ยวก็จะตายโดยอัตโนมัติ
เยี่ยวตั้งหกครั้งเลย
โอ้โห
โอ้ยน้องดูมันพูดนะ
แต่งเรื่องเนี้ยหนูเนี่ย
ดูเพชรทำไมถี่ขนาดนี้ทำไมมาเปลี่ยนที่นอนหน่อยเธอไปปลุกเขาตั้ง6 ครั้งเหรอ
เธอนะบริสุทธิ์เจ๊มองดูรู้เลยนะไม่พูดอะไรหยาบคายเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวตำรวจมาเยอะเลยนะเขาพูด
ทำไมเธอเช้าๆนี่ชอบสตอจังเลยอ่ะ
สตอที่บ้านกูพ่อสถานแม่ใส่อิงเจ๊จุก
เออ
พอ
จุนหนา
สถาน
สถาน
ดานายมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุง
อ๋อเลยพูดสตอเหรอ
พระสงฆ์เขาเสกเลยบอกอีป่าพวกนี้ไม่ดีนะบ้านใต้เขาเตรียมปืน
ทำไมพูดเงี้ย พูดจาแบบนี้ไม่ดี
เพราะว่าเขาแต่งตัวแบบนี้เขาเคยอยู่ดงสตอไง
กันหมดแล้ว โอ้ยน้อง
อ๋อ
ดงสตอเนี่ยดงสตอ
ดูนะ
จะตออะไร
พูดอย่างนี้
ดอยตกอังคารแบบ
พวกมึงจะตายเร็วนะตำรวจพูดกันเยอะเลย
อืม
คือว่าบนเขาเขาเอือมระอาเขาเลยไล่ลงมา
เจ๊ไม่ใช่ชีวิตอย่างนี้เลยน้อง
อ๋อตกดอย
ตกดอย
เธอเป็นคนดีนะ
แต่งเรื่องไงแต่งเรื่องให้เจ๊ไง
ตกดอย แล้วข้างๆนะพอเขามีเกวียนมานะ
เงียบเฉยแต่สง่างาม
เขาโบ
เงียบเฉยแต่สง่างามถือพูดงี้ไง
กมือเรียกเขาเขาไม่รับอ่ะ
เธอแหละ
พูดมากแต่ไม่สง่างามนะ
เนี่ยเขาไม่รับ
อ๋อเหรอ
เขาไม่รับ
พี่โน่นำตำรวจมาเยอะ
เลยตกดอยเดินมาไอเราก็เห็นข้างทางใครว่ารับมา
คนนี้พูดมากไม่สง่างาม
รองเท้าเจ๊ไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
สงสารอ่ะ
เอา
เห็นนี่
ดูนี่เอาคู่อย่างนี้มาให้ใส่เนี่ยเด็กๆทั้งนั้นเลย
แล้วเขา แล้วซื้อคู่เล็กมาแล้วเจ๊ใส่ได้เหรอ
เดี๋ยวใส่ลุงกระจิ๊ดนำตำรวจมา
นำมาแน่นอน เนี่ย
นี่เอาคู่นี้ สายคู่นี้
ดูนะมันหยิบแต่ละอย่างนะ
เจ๊เขาเจ๊เฉยๆสง่างามแต่ดู
เรื่องมากจังเลยจะเอาคู่นั้นคู่นี้
เจ๊ไม่ใช่คนพูดเยอะนะ
หน้าตาเธอหมดสิทธิ์ที่จะเลือก
เจ๊จุกเจ้าสนาดานในมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุงพระสงฆ์พูดอย่างนี้ที่วัดทำพิธีมิสาให้อ่ะ คนบ้านใต้เนี่ยเตรียมปืนกันหมดเลยเพื่อน
ใส่จะหัก
พูดจนเสียงแกไม่พ้นชื่อแล้ว
พี่โนด
เออ
คีย์สูงขึ้นไปเรื่อยเลย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เขาเริ่มจากเจ๊จุกเริ่มจากเจ๊จุกปกติจะเป็นอะไรนะ
น้องดูเขาพูดนะ
ตักนิน
ศักนินอะไรอะไรนั่นน่ะแล้วก็
มึงก็ไม่ต้องมาพูดแล้วไงเดี๋ยวพระสงฆ์ก็สับมึงสับแช่งมึงหมดเลย
อะไร อะไรสักปานินปานินและข้าวโพดอ่ะนั่นน่ะเขาเริ่มตรงนั้น
ปลานิลข้าวโพด
ดูได้พูดกันนะน้อง
ไอ้พระสงฆ์ทำโทษอย่างหนักอย่างหนักอย่างหนักอย่างเงี้ย
ไม่มีแล้ว FC บอกหายเลยนะ
ไปปีที่แล้ว ปีนี้ต้องตายอัตโนมัติอ่ะ
เฮ้ย พี่
คือตายอย่างเร็วไวอ่ะ
เฮ้ย
เธอก็
พี่น้องก็ชื่อตลกนะ
ถึงหน้าสวยสง่างาม
ปลานิลข้าวโพดอย่างงั้น <laughs> ตลกอ่ะ
มึงอะไรตลก
เอายัง แล้วตัวเองก็ชื่อเวทนาโอ้โหโคตรตลกเลยโอ้โหสุดยอดอ่ะ
โอ้ยดูมันพูดกับเรานะ ชีวิตกูไม่ใช่อย่างนี้เลยนะตำรวจพูดกันน่ะ
โอ้โห
ใช่
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วอ๋อ
เพื่อนพี่โนดนะพูดถือปืนเลย
ปีที่แล้วชื่อศักนินปีนี้เลยคือปานิน
เอ้ย
อ๋อปี
แล้วมาโนดอ่ะ
อีปากอย่างนี้นะ
66 มาโนดชื่อข้าวโพดอ๋อเปลี่ยน
ดูน้องดูนะ
พี่ชายเปลี่ยนชื่อเหรอ
มึงไม่ต้องมาสะกิดกูนะมึงจะตายกันเร็วนะ
นะสะกิดไม่ได้เป็นไง
เดี๋ยวสะกิดเดี๋ยวสะกิดเดี๋ยวผิวหลุด
นะเป็นไงเหรอสะกิดไม่ได้ นะเจ๊ห้อย
ดูน้องมันพูดนะ
พูดงี้ได้ไงเนี่ย
เจ๊ห้อย
โอ้โหเรียกเจ๊ห้อยเจ๊ห้อย
เดี๋ยวตำรวจก็มายิงมึงกันน่ะ
ไอ้ หลานมาคุยเจ๊ห้อยเนี่ย
รองเท้าเจ๊ไปไหนอะน้อง
มาดูดิไม่เรียกเจ๊ห้อยดิเนี่ย มานั่งคุยเจ๊ห้อยดิ
มึงหลีควาย
มึงเจ๊ห้อยแต่งตัวสวยเลยนะดูดิ เจ๊
กูนะจริงๆนะชีวิตจริงพระสงฆ์ทำมิสาให้ที่บ้านเราเป็นประจำนะ
เป็นไง เป็นไง ได้ยินป่ะได้ยินฟังดิเวลาเขาเรียก
กูไม่ฟังหรอก มึงนะตำรวจจะมากันเต็มเลยนะเพื่อนพี่โนดเขาพูดกันน่ะ
เป็นไง
อ้าวทำไมเหี่ยวอ่ะ
ใคร
เหี่ยวหรือห้อย
มึงไงไอ้หน้าหมา กูนะเดี๋ยวก็ครบมือนะเจ๊จุกเจ้าวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุงพระสงฆ์เสกให้ที่วัดน่ะ
เจ๊จุกก่อน ใช่เจ๊จุกเจวัฒนาดานัยมาโนรัตนาวัฒนาสายลุงพระสถานแม่สะอิ่ง
โอ้โหทำไมบีบเขาสตออีกแล้ว
ถูกต้อง มึงเหลยสตอ เดี๋ยวเหอะคนแถวนั้นเนี่ยเขาพูดเอาใจเราหมดเลยเขาเข้าข้างเราก็บอก
ใช่ เขาเอาใจ
มีใครเขาเอาใจเธอ
บ้านเธอเป็นคนดี เออมึงไม่รู้เรื่องหรอก
มีเขาจะเอือมละอาเธอดิเอาใจตรงไหน
พี่โนดนะมีเพื่อนตำรวจเยอะเลยบ้านใต้
ฉันก็มีบ้านเหนือเหมือนกัน
เอ้ยมึงจะมีได้ยังไงเรามาอยู่บ้านกูอย่างเงี้ย
โอ้ย
เป็นความฝันวุ่ยวาย
วิว่าย
โอ้ยวุ่นวายโอ้
น้องคนนี้เขาน่ารักเขาเงียบเฉยอ่ะเดี๋ยวก็เป็นจริง
วุ่นวาย
ใส่ดู